สยาโมเจอพี่ซิลินครั้งแรกจับแต่งตัวย้อนยุคเลยค่ะ
แต่ดันไปเจออุปสรรคเข้าค่ะ
เช้านี้สยาโมนัดพี่ซิลินมาถึงบ้านเลยค่ะทุกคน
เป็นการเจอพี่ซีลีนแล้วก็พี่กันครั้งแรกเลยนะคะ
หลังจากที่น้องๆใน TikTok บอกว่าสยาโมกับพี่ซิลีนคือหน้าคล้ายกันมากนะคะ
วันนี้สยาโมจัดการเอาช่างหน้าช่างผมมาเนรมิตลุคพี่ซีลีนให้เป็นแบบย้อนยุคแบบสยาโมค่ะ
พี่กันคือตั้งใจดูมากอะ
วันนี้ธีมของเราก็คือจะเป็นวินเทจช่วงยุคประมาณ เจ็ดสิบ นะคะโดยที่วันนี้พี่ซีลีนทำผมก่อนนะคะ
โดย
แล้วก็สยาโมแต่งหน้าก่อน
สยาโมก็ใช้เวลาแต่งหน้าประมาณนึงเลยนะคะ แล้วก็เริ่มหิวก็มาทำผมต่อค่ะ
ทรงผมวันนี้ก็ตั้งใจจะให้ดูย้อนยุคไปเลยนะคะ ทุกคนแบบนี้เหรอ
ไม่ใช
ส่วนพี่ซีลีนก็กำลังแต่งหน้าค่ะ
่
พี่ซีลีนบอกว่าไม่ได้แต่งหน้าหนักๆแบบนี้มาหลายปีแล้วนะคะ
พี่กันก็บอกว่าไม่เคยเห็นพี่ซิลินแต่งลุคนี้เลยทุกคน
ที่เราต้องจัดเต็มทั้งหน้าผมชุดขนาดนี้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีไปถ่าย photo set กันนะคะ ซึ่งวันนี้นอกจากถ่ายรูปใช่ไหมเราก็จะถ่ายคลิปยาวด้วยนะทุกคน
คะ
เดี๋ยวตามไปดูในช่องสีแดงนะคะ ทุกคน เดี๋ยวทิ้งพิกัดไว้ให้
สยาโมแต่งหน้าทำผมเสร็จแล้วก็มาแอบดูพี่ซิลินแต่งหน้ากันค่ะ สวยมาก
และเสื้อผ้าของเราในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นสไตล์ย้อนยุค